สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องผู้ที่กำลังติดตามรับชมทางช่อง YouTube ครับฮักแพงแบ่งปัน Channel ครับมื้อนี้พ่อกับผมปริญญา ถิ่นขามครับเป็นวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับพาพี่น้องมาเบิ่ง การประกอบอาชีพครับของคนเฮาการสู้ชีวิตในช่วงข้าวยากหมากแพงในช่วง โรคภัยไข้เจ็บกำลังระบาดนะครับโรคโควิด สิบเก้า กำลังระบาดนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาติดตามรับชมมาเบิ่งการเฮ็ดอาชีพอีกอาชีพหนึ่งครับเป็นการเฮ็ดปลาแดกแจ่วบองครับซึ่งมื้อนี้ ผมมาอยู่ที่บ้านของคุณแม่พิกุล ครับพาพี่น้องมาเบิ่งการเฮ็ดแจ่วบองว่าเศรษฐกิจพอเพียงการต่อสู้ชีวิตของเพิ่นสิเป็นแบบใดอ่ะก่อนสิไปติดตามรับชมครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แน่เด้อครับผม
สวัสดีค่ะ แม่พิกุลถิ่นขาม อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสี่ทับสี่ หมู่สิบสองตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีมื้อนี้แม่พิกุลมาเฮ็ดแจ่วบองเฮ็ดแจ่วบองขายช่วงโควิดเนาะจะเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดนี่ล่ะแจ่พอได้ขายพอได้ซื้อ ซื้ออยากซื้อกินสู่ลูกสู่หลานกิน องค์ประกอบเพิ่นก็หลายอย่างมี มีปลาแดกมีข่ามีตะไคร้มี พริกป่นน้ำมะขามเปียก หอมแดงกระเทียมใบมะกรูดนี่ล่ะ เฮ็ดขายพอได้ขาย
ข่าวว่าส่งออกไปทางเมืองนอกทางออสเตรเลียนำแม่นบ่ครับ
อ๋อค่ะได้ส่งเพิ่นอยู่ค่ะเพิ่นสั่งก็ได้เฮ็ดส่งเพิ่น
อืมแสดงว่าโกอินเตอร์ที่ตอนนี้ติดลงโลโก้ลงชื่อเรียบร้อยแล้วบ่ครับ
ติดแล้วค่ะมีโลโก้ติดเรียบร้อยมีเบอร์โทร
อืม อืมเอาแม่แม่พิกุลถ้าหากว่า พี่น้องลูกค้าเพิ่นสนใจอยากได้ติดต่อผ่านทางใดครับเบอร์โทร
เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ สองเจ็ดเก้าศูนย์ค่ะลืม
อืมเบอร์โทรเจ้าของก็เกือบจำบ่ได้ <laughs> เอา
เกือบจำบ่ได้
เอาจังซี่ก็แล้วกันบัดนี้ นี่เนาะคือเครื่องปรุงของมันเนาะเครื่องของมันมีมีตัวมีแค่นี้เนาะ
จ้า ค่ะ จ้า
ทีนี้เรามาเริ่มลงมือเฮ็ดให้พี่น้องเราเบิ่งกันเลยครับ
ขัวเลยนั่นล่ะเริ่มจากขัวข่าขัวข่าก่อนขัวข่ามันสุกคราวหนึ่งก็เอาตะไคร้ลงให้ข่ามันสุกก่อนนะเอา
อันนี้คือผู้ซอยแม่นบ่นี่
ค่ะลูก
กำลัง
ลูกสาวค่ะเพิ่นซอยเฮ็ด
อืม ลูกสาวสวยตัวละแม่ซอยมีพิกุล
จ้า จ้าลูก ฮะ เอาเลยลูกเอาเอากุญแจไปเดินไปเอาเลย
อันนี้ปลาแดกโตเนาะอันนี้ปลาแดกโตนี่เราต้องใส่
จ้า ต้องมาสับเองค่ะ
อ๋อสับเอามีดโต้สับเอาเลยเนาะ
จ้าต้องสับเอง
ตอนนี้กลิ่นหอมยั่วยวนก็ออกมาแล้วครับ
พอแล้วลูกเตยพอแล้ว
แล้วครับ
เตยพอแล้ว
ครับได้ที่แล้วครับปลาแดกสับปลาร้าของเราสุกเรียบร้อยครับ ในส่วนผสมอยู่ในครกนี่มีอย่างแน่ครับตอนนี้
มีหอมกระเทียม
หอมกระเทียมที่เขาคั่วสุกแล้วเนาะ
มีหอมกับกระเทียมจ้า จ้า
ผสมตำลงไปร่วมกับ ไอ้ที่ที่ที่ คั่วแล้วก็โขลงไปคือ ข่ากับตะไคร้เนาะ
ข่าตะไคร้หอมกระเทียม
ข่าตะไคร้หอมกระเทียม ตำ ใส่ครกร่วมกัน
จ้ะ
ตำให้เข้ากัน
ตำให้เข้ากันตำให้หอมมันแตกเล็กน้อยหนึ่งไว้มันละเอียดคักดอกมันแตกเล็กน้อยหนึ่ง
ใบบักกูด ค่อยๆใส่เข้าไปเนาะ
จ้ะคอยใส่
ค่อยๆตำค่อยๆใส่เข้าไป ส่วนผสมต่อไป
เอาพริกป่นลงน้ำ บ่ได้ลงทีเดียวเอา
แสดงว่าเราค่อยๆใส่เข้าไปเนาะค่อยๆใส่ค่อยๆตำเข้าไป
ค่ะ
อืมต้องต้องค่อยๆใส่เข้าไปอย่างละเล็กละน้อยก่อนครับพี่น้อง
มากินน้ำเร็ว
ถ้าเป็น เอ่ออันนี้ลักษณะแบบนี้เขาเอิ้นว่าเฮ็ดด้วยมือครับเฮ็ดด้วยมือ ตำด้วยมือตำด้วยครกนะครับ
ครับมีดครับ
กรรมวิธีการเฮ็ดบ่ได้ใช้เครื่องจักรบ่ได้ใช้เครื่องปั่นครับ
ครับมีดลูกเขียง
ครับพี่น้องครับกว่าสิมาเป็น แจ่วบองแซ่บๆให้ได้ชิมให้ได้กิน
วางก่อน
อันนี้คือปลาร้าสับครับปลาแดกสับที่คั่วสุกแล้วก็ ค่อยๆใส่ผสมเข้าไปครับ
ครับเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาอย่าทำเนาะ
เธอทำ
ขั้นตอน กับเฮ็ด
มาลูกมามา
ยากพอสมควรครับพี่น้อง กว่าสิออกมาให้เราได้กินอยู่ในกระปุกถ้าหากว่า เรามีออเดอร์หลายๆเนี่ยเราใส่เป็นเครื่องจักรเครื่องปั่นแทนได้บ่ครับ
ได้ค่ะ ถ้ามีออเดอร์หลายๆก็สิต้องใส่ล่ะเพราะว่ามันมันเอามาตำจั่งซี้มันก็บ่ไหวดอก
แต่ว่าต้องใช้ทุนเนาะ อืม แต่ว่าเราต้องใช้ทุนเนาะซื้อเครื่องบดเครื่องสับ
จ้าเราต้องใช้ทุน
ตอนนี้เราก็เฮ็ดอันนี้แม่นหยังครับนี่
อันนี้คือน้ำมะขามเปียกไปตัด
อันนี้คือน้ำมะขามเปียก
เค็ม ถ้าเราบ่ใส่ตัวนี้มันก็สิเค็มแรงคือมันเป็น
เนาะครับ อืมไปตัดเข้ม
ปลา อืมเป็นปลาแดกเนาะบ่ได้ใส่หลายดอก
ครับ เป็นส่วนผสมอีกส่วนหนึ่งครับน้ำมะขามเปียก จากนี้ใส่หยังต่อครับบัดนี้
แล้วล่ะค่ะ
อันนี้อ๋อนี่เฮ็ดส่วนหนึ่งก่อนเนาะ
ส่วนหนึ่งก่อนเพราะว่าอย่าลูกอย่าเฮ็ดส่วนหนึ่งก่อนตอนนี้
ตอนนี้เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์แล้วครับพี่น้อง
นี่ล่ะค่ะนี่ล่ะคือหน้าตาแจ่วบอง
หน้าตาออกมาแล้วครับอันนี้เป็นเครื่องแจ่วบองหยังครับ
แจ่วบองปลาร้าค่ะ
แจ่วบองปลาร้า
แจ่วบองปลาร้า
แล้วอีกมีอีกส่วนหนึ่งสูตรหนึ่งก็คือ
อีก อีกอีกแบบหนึ่งคือ
สูตรแมงดาบ่
แมงดา
สูตรแมงดานี่เฮาเฮ็ดคล้ายๆกันบ่ครับ
คล้ายๆกันค่ะ
คล้ายกันเพิ่มแต่
คล้ายๆกันเพิ่มแค่ น้ำแมงดาลงไป
อ๋อเพิ่มน้ำ
เพิ่ม เพิ่มแมงดาลงไปเพิ่มน้ำแมงดาลงไป
เพิ่มน้ำหัวหัวหัวน้ำแมงดาบ่
จ้ะหัวเชื้อน้ำแมงดาลงไป
หัวเชื้อน้ำแมงดาเนาะเพราะว่า ตัวแมงดานี่น่าสิหายาก
โน้ยบ่มีหายาก
ครับก็เลยต้องใส่เป็นหัวเชื้อที่ทางร้านเพิ่นเฮ็ดขายไว้เฮ็ดไว้ขายเป็นหัวเชื้อ กินแมงดา อันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แบบแล้วนะครับพี่น้องเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ จากนี้ก็สิเอาไป บรรจุลงกระปุก ส่งตามออเดอร์ออเดอร์ตอนนี้ ส่งไสเนี่ยครับ
ส่ง ตอนนี้ส่งอยู่สองหม่องคือร้านขายกับข้าวกับร้านปิ้งไก่เพิ่นค่ะ
อืมร้านขายกับข้าวร้านปิ้งไก่
กับกับตามที่ พี่น้องเพิ่นเคยซื้อไปกินแล้วเพิ่นแซ่บเพิ่นติดใจเพิ่นกลับมาซื้ออยู่นี่ค่ะเพิ่นสิมาซื้อเองเพิ่น
อืมเพิ่นติดใจเนาะ อืม ได้ยินข่าวว่าทางบ้านซำงูก็สั่งมาบ่ครับ
ค่ะ
บ้านซำงูก็สั่งมาเนาะอ่าส่งทางไปรษณีย์
จ้า สมุทรธานี
อ้าวถ้าเอาเด้อบ้านซำงูเด้อ
จ้าก่อนหน้านั้นก็ได้ออกลงกรุงเทพอยู่หลายเจ้าอยู่
อืมแสดงว่าถ้ามีออเดอร์สั่งมาก็พร้อมเฮ็ดพร้อมส่งเนาะ
จ้าพร้อมเฮ็ดพร้อมส่งมีตลอด
อ่าฝากเบอร์โทรอีกรอบหนึงครับ
ศูนย์หกสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ สองเจ็ดเก้าศูนย์ค่ะ